รู้หรือไม่ คาร์บคืออะไร ทำไมต้องนับคาร์บ อาหารคาร์บย่อมาจากคาร์โบไฮเดรต กลุ่มข้าว แป้ง เป็นแหล่งให้พลังงานหลักของร่างกาย คนปกติควรได้รับสารอาหารกลุ่มนี้ร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบ ของพลังงานทั้งหมด โดย หนึ่ง คาร์บจะเท่ากับข้าว หนึ่ง ทัพพี แต่ในกรณีผู้ที่ป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง จำเป็นต้องมีการควบคุมการบริโภคคาร์บต่อวันให้เหมาะสมกับปริมาณที่ร่างกายควรได้รับนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการนับคาร์บง่ายๆ สอง วิธี อสมก็สามารถทำได้ค่ะ วิธีที่ หนึ่ง การคำนวณโดยมือ เริ่มจากการคำนวณอัตราการใช้พลังงานขั้นพื้นฐานต่อวัน หรือ บี เอ็ม อาร์ โดยใช้สูตรคำนวณดังนี้ บี เอ็ม อาร์ ของผู้ชายจะเท่ากับ หกสิบหก บวกด้วย หนึ่งจุดสามเจ็ด คูณน้ำหนักเป็นหน่วยกิโลกรัม บวกด้วย ห้า คูณส่วนสูงเป็นหน่วยเซนติเมตร และลบด้วย หกจุดแปด คูณอายุเป็นหน่วยปี ส่วน บี เอ็ม อาร์ ของผู้หญิงจะเท่ากับ หกร้อยหกสิบห้า บวกด้วย เก้าจุดหก คูณน้ำหนักเป็นหน่วยกิโลกรัม บวกด้วย หนึ่งจุดแปด คูณส่วนสูงเป็นหน่วยเซนติเมตร และลบด้วย สี่จุดเจ็ด คูณอายุเป็นหน่วยปี ยกตัวอย่าง นางสาวอสม น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร อายุ สามสิบ ปี สามารถคำนวณค่า บี เอ็ม อาร์ ได้เท่ากับ หกร้อยหกสิบห้า บวกด้วย เก้าจุดหก คูณ หกสิบ กิโลกรัม บวกด้วย หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร และลบด้วย สี่จุดเจ็ด คูณ สามสิบ ปี จะได้ค่า บี เอ็ม อาร์ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด แคลอรี่ต่อวัน จากนั้นนำค่า บี เอ็ม อาร์ ที่คำนวณได้ไปใช้คำนวณอัตราการใช้พลังงานต่อวันโดยรวม หรือ ที ดี อี อี โดยใช้สูตร บี เอ็ม อาร์ คูณค่าตัวแปรกิจกรรมที่คุณทำในแต่ละวัน ยกตัวอย่าง นางสาวอสม มีค่า บี เอ็ม อาร์ เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด แคลอรี่ต่อวัน มีกิจกรรมการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาเล็กน้อย ประมาณอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสาม วัน ค่าตัวแปรจะเท่ากับ หนึ่งจุดสามเจ็ดห้า สามารถคำนวณค่า ที ดี อี ได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด คูณ หนึ่งจุดสามเจ็ดห้า จะได้ค่า ที ดี อี เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดจุดห้า แคลอรี่ต่อวัน จากนั้นนำค่า ที ดี อี ที่คำนวณได้ไปใช้คำนวณพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตไม่ให้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ใช้ต่อวัน โดยใช้สูตร ที ดี อี คูณ ยี่สิบ หาร หนึ่งร้อย ยกตัวอย่าง นางสาวอสม มีค่า ที ดี อี เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดจุดห้า แคลอรี่ต่อวัน สามารถคำนวณพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตไม่ให้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานที่ใช้ต่อวัน เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดจุดห้า คูณ ยี่สิบ หาร หนึ่งร้อย จะได้ค่าเท่ากับ สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด แคลอรี่ต่อวัน จากนั้นนำค่าดังกล่าวมาคำนวณปริมาณคาร์โบไฮเดรตโดยหาร สี่ เนื่องจากคาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัม ให้พลังงาน สี่ แคลอรี่ จะได้ปริมาณคาร์โบไฮเดรตเท่ากับ สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ด หาร สี่ จะได้ค่าเท่ากับ เก้าสิบห้าจุดสี่สองห้า กรัมต่อวัน และสุดท้ายนำตัวเลขมาคำนวณปริมาณคาร์บต่อวันต่อ โดยคาร์โบไฮเดรต สิบห้า กรัม หรือข้าว หนึ่ง ทัพพี เท่ากับ หนึ่ง คาร์บ จะได้ปริมาณคาร์บต่อวันที่ต้องควบคุมไม่ให้เกินเท่ากับ เก้าสิบห้าจุดสี่สองห้า หาร สิบห้า จะได้ค่าเท่ากับ หกจุดสามหก คาร์บต่อวัน ดังนั้น นางสาวอสม ควรรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตไม่เกิน หก ทัพพีต่อวันนั่นเองค่ะ วิธีที่ สอง การคำนวณคาร์บด้วยแอปพลิเคชัน Smart อสม โดยเลือกที่เมนูแบบคัดกรองโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี จากนั้นให้ทำการเลือกเมนู อสมชวนนับคาร์บ ระบบจะปรากฏหน้าแบบฟอร์มสำหรับการนับคาร์บปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอสมสามารถนับคาร์บให้กับประชาชนที่อสมดูแลได้ง่ายๆ เพียงแค่กรอกเลขบัตรประชาชนของผู้ที่ต้องการนับคาร์บ จากนั้นให้เพิ่มข้อมูลส่วนบุคคลและกิจกรรมการออกกำลังกายเพิ่มเติม แล้วกดบันทึก ระบบก็จะแสดงผลการคำนวณคาร์บของบุคคลนั้นๆนั่นเองค่ะ
ลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ ว่าอาหารที่เราทานบ่อยๆในแต่ละวัน โดยนับเป็นหนึ่งคาร์บมีอะไรบ้าง
อย่างไรก็ตาม การรับประทานอาหารที่ดี ต้องโปรตีนอย่าให้ขาด คาร์บอย่าให้เกิน เพิ่มเติมด้วยไขมันนะคะ
รู้คาร์บ ปรับพฤติกรรม ป้องกัน เอ็น ซี ดี